พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นผู้แทนพระองค์ในพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้ผ่านการอบรมในโครงการพระราชทานโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง ชาวตราดแห่ ยืนยันสิทธิ์เราชนะ คนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนวันแรกคึกคักประชาชนแน่นหนาธนาคารกรุงไทยทุกสาขาในจังหวัดตราด จังหวัดตราดจัดประชุมคณะกรรมการ รวมภาครัฐและเอกชนเพื่อพัฒนาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจจังหวัดตราด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นผู้แทนพระองค์ในพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้ผ่านการอบรมในโครงการพระราชทานโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง เวลา 9 นาฬิกาในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2564 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพิญโยประกอบผลผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นผู้แทนพระองค์ในพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้ผ่านการอบรมโครงการพระราชทานโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังรุ่นที่ 3/2564 ณ เรือนจำจังหวัดตราดตำบลวังกระแจะอำเภอเมืองจังหวัดตราดทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยความเป็นอยู่และการดำรงชีวิตของประชาชนทุกหมู่เหล่า รวมทั้งผู้ต้องขังซึ่งเมื่อพ้นโทษไปแล้วให้สามารถดำเนินชีวิตและประกอบอาชีพพึ่งพาตนเองได้จึงได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการฝึกอบรมโครงการพระราชทานโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังซึ่งประยุกต์ใช้ทฤษฎีใหม่แบบชาวบ้าน ป้อนโคกขุดหนอง ทำนา เพื่อสร้างต้นแบบเศรษฐกิจใหม่ในพื้นที่ขนาดเล็กโดยสามารถดำเนินการในทุกเรื่องของทุกเงื่อนไขของพื้นที่และมุ่งเน้นการปรับเปลี่ยนพื้นที่ ฐานความคิด การฝึกวินัยการลงมือปฏิบัติตลอดจนการแก้ไขปัญหาในสถานการณ์จริงเพื่อให้ผู้ต้องขังสามารถพึ่งพาตนเองและช่วยเหลือผู้อื่นได้ที่ได้รับความเดือดร้อนได้เมื่อพ้นโทษออกไปภายนอก ในการนี้มีผู้เข้ารับการอบรมในส่วนของเรือนจำจังหวัดตราดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เป็นผู้แทนพระองค์ในพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้ผ่านการอบรมรุ่นที่ 3/2564 2564 ของเรือนจำจังหวัดตราดจำนวน 66 รายสำหรับการอบรมโครงการพระราชทานโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง เป็นความร่วมมือระหว่างกรมพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย กรมราชทัณฑ์ กระทรวงยุติธรรมเพื่อสนองพระราชปณิธาน และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระราชทานโครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังเพื่อเปิดโอกาสให้นักโทษเด็ดขาดที่จะได้รับพระราชทานอภัยโทษมีความรู้ความเข้าใจส่งเสริมทักษะทางการเกษตรทฤษฎีใหม่ในพื้นที่ขนาดเล็กโดยสามารถบริหารจัดการพื้นที่สำหรับการทำเกษตรที่มีอยู่จำกัดให้เกิดประโยชน์สูงสุดเป็นแนวทางให้ผู้ต้องขังสามารถพึ่งพาตนเอง มองเห็นโอกาสในการประกอบสัมมาอาชีพภายหลังจากการพ้นโทษตลอดจนเกิดความภาคภูมิใจในสิ่งที่ตนลงมือทำเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่ผู้อื่น ไม่หวนกลับไปกระทำผิดซ้ำ สมดังพระราชปณิธานคืนคนดีสู่สังคมอย่างยั่งยืนอย่างเป็นรูปธรรม เจ้าตราดแห่ ยืนยันสิทธิ์เราชนะ คนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนวันแรกคึกคักประชาชนแน่นหนาธนาคารกรุงไทยทุกสาขาในจังหวัดตราด ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2564 ที่จังหวัดตราดบรรยากาศการเปิดลงทะเบียนโครงการเราชนะวันแรกสำหรับผู้ที่ไม่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนคึกคักแต่เช้าโดยเฉพาะบริเวณหน้าธนาคารกรุงไทยทั้งสองสาขาในตัวเมืองตราด ทั้งสาขาตราดและสาขาสหกรณ์ร้านค้าจังหวัดตราดต่างมีประชาชนมารอคิวตั้งแต่เช้าตั้งแต่ธนาคารยังไม่เปิดทำการทำให้เกิดการแออัดจนต้องมีการจัดระเบียบต่อแถวตามลำดับคิวโดยผู้มารอคิวส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุที่มักไม่ค่อยมีความรู้ในการใช้โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนและไม่สามารถใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนได้และเมื่อถึงเวลาเปิดทำการของธนาคารทำให้เจ้าหน้าที่ของธนาคารต้องออกมาจัดระเบียบในการเข้าใช้บริการของประชาชนชาวตราดที่มารอคิวทำให้ค่อนข้างวุ่นวายเล็กน้อย นางอำไพ ขำมุทก ชาวบ้านที่มีสิทธิ์บอกว่าวันนี้เพื่อยืนยันสิทธิ์เนื่องจากตนเองไม่มีโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนโทรศัพท์ไม่มีกระเป๋าตังค์ นางสาวสงกรานต์ พาสุขอายุ 78 ปี ที่นั่งกางร่มอยู่บนรถซาเล้งบอกว่าเดินทางมาตั้งแต่ 7 นาฬิกา เพื่อมายืนยันสิทธิ์ซึ่งก็ไม่รู้ว่าตนเองจะได้รับสิทธิ์อะไรรู้แต่ว่าได้รับเงินจากรัฐบาลโดยมากับญาติให้ญาติเข้าไปทำธุรกรรมในธนาคารก่อน นางน้ำพึ่งแสงเปิดเผยว่าการมารอตั้งแต่เช้าเพื่อยืนยันตนหลังได้รับสิทธิ์เยียวยาจำนวน 7,000 บาท ซึ่งมาแต่เช้าและก็ได้คิวแล้ว แต่ยังไม่ได้เข้าไปทำธุรกรรมยังรอคิวอยู่ ด้านนายพงศกร รอดนิมิต ผู้จัดการอาวุโสสาขาตราดกล่าวว่าวันนี้เป็นวันแรกที่ธนาคารกรุงไทยเปิดให้บริการสำหรับประชาชนได้ยืนยันตนเองและลงทะเบียนสำหรับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนซึ่งเปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 25 กุมภาพันธ์ 2564 ซึ่งประชาชนสามารถลงทะเบียนวันไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องมาวันแรกซึ่งที่สังเกตวันนี้ประชาชนเดินทางมาลงทะเบียนจำนวนมากและมากในทุกๆจุดทำให้เกิดการแออัดของประชาชน ก็ไม่ได้รับความสะดวกในการให้บริการเท่าที่ควร โดยธนาคารกรุงไทยสาขาตราดจะทำการเพิ่มจุดลงทะเบียนให้บริการนอกสถานที่ในวันที่ 16 ถึง 17 กุมภาพันธ์ 2564 เพื่อลดการแออัดและเพิ่มความสะดวกรวดเร็วให้กับประชาชนที่มาใช้บริการโดยจะเป็นการเปิดจุดรับลงทะเบียนสำหรับงานคลังจังหวัดตราดตั้งอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดตราดซึ่งประชาชนมาลงทะเบียนยืนยันตนเองในโครงการเราชนะสามารถเดินทางไปลงทะเบียนที่คลังจังหวัดตราดได้อีกแห่งหนึ่งสำหรับเอกสารที่ต้องนำในการลงทะเบียนเพื่อยืนยันตัวตนคือบัตรประชาชนที่ยังไม่หมดอายุและมีชิปการ์ด และตัวเจ้าของบัตรต้องมาลงทะเบียนด้วยตนเองซึ่งประชาชนสามารถลงทะเบียนวันไหนก็ได้ตั้งแต่วันที่ 15-25 กุมภาพันธ์ 2564
รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090 818 1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084 148 1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039 525 222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090 818 1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090 818 1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090 818 1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
จังหวัดตราดจัดประชุมคณะกรรมการ รวมภาครัฐและเอกชนเพื่อพัฒนาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจจังหวัดตราด ในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2564 นายพิญโยประกอบผล ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการ ร่วมภาครัฐและเอกชนเพื่อเป็นการพัฒนาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจจังหวัดตราด ครั้งที่ 1/2564 โดยมีหน่วยงานภาครัฐ ภาคประชาชน และภาคเอกชน เข้าร่วมที่ห้องประชุมพลอยแดงศาลากลางจังหวัดตราดสำหรับการประชุมในครั้งนี้เป็นการติดตามความคืบหน้าในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจจังหวัดตราด และรับฟังความคิดเห็นข้อเสนอแนะของภาคเอกชน นอกจากนี้ยังมีเรื่องสำคัญเกี่ยวกับการเตรียมการประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่ เพื่อมอบหมายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดทำข้อเสนอโครงการการรับรองสำหรับการประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่ของกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออก 2 ในส่วนของจังหวัดตราดซึ่งประกอบด้วยโครงการพัฒนาด้านต่างๆ 6 ด้านคือ โครงการสร้างพื้นฐานด้านอุตสาหกรรม การลงทุนการค้า และการค้าชายแดน ด้านเกษตรกร ด้านการท่องเที่ยว ด้านคุณภาพชีวิต และด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยมีโครงการรวมทั้งสิ้นกว่า 14 โครงการอาทิ โครงการถนนรอบเกาะช้าง โครงการขยายถนน จาก 7 เมตรเป็น 10 เมตร เพื่อรองรับการขนส่งสินค้าเกษตรและการท่องเที่ยวเชื่อมโยง เส้นทาง สอยดาว คีรีธาน บ่อไร่ ด่านชุมพล ท่ากลุ่ม ท่าเส้น เป็นต้น ซึ่งหน่วยงานรับผิดชอบจะดำเนินการจัดทำข้อเสนอปรับปรุงข้อมูลก่อนเสนอไปยังกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออก 2 ต่อไป จังหวัดตราด กำหนดจัดโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขร่วมกับหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวในพื้นที่อำเภอเกาะกูด ในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2564 นายพิญโยประกอบผลผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดเผยว่าจังหวัดตราดจัดโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนร่วมกับหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวด้วยการนำหน่วยบริการภาครัฐออกให้บริการประชาชนในพื้นที่ห่างไกลเป็นการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนอย่างเป็นรูปธรรมรวมถึงเป็นการรับทราบความต้องการของประชาชนในพื้นที่ต่างๆเดือนละ1ครั้งในเดือนกุมภาพันธ์ 2564 จังหวัดตราดกำหนดจัดหน่วยออกให้บริการประชาชนในวันพฤหัสบดีที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 ตั้งแต่เวลา 8:30 น.เป็นต้นไปที่ศาลาประชาคมอำเภอเกาะกูดบ้านคลองหินดำหมู่ที่ 1 ตำบลเกาะกูดอำเภอเกาะกูดจังหวัดตราดโดยส่วนราชการต่างๆในระดับจังหวัดลงพื้นที่แก้ไขปัญหาความยากจนและความเดือดร้อนต่างๆให้กับประชาชนอย่างเป็นรูปธรรมสำหรับการจัดโครงการดังกล่าวมีหน่วยงานให้บริการหลากหลายออกให้บริการประชาชนอาทิการออกหน่วยแพทย์พอสวตรวจสุขภาพรักษาโรคงานด้านส่งเสริมการเกษตรงานด้านสังคมสงเคราะห์เป็นต้นจังหวัดตราดจึงขอเชิญชวนประชาชนในตำบลเกาะกูดและพื้นที่ใกล้เคียงเข้ารับบริการในโครงการดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกัน